ผมไม่สามารถจะเปิดภาพให้ได้แต่ว่าสิ่งที่เรารับมาเนี่ย มันก็คือในฐานะที่เขาถูก กักขังหน่วงเหนี่ยว ว่าไม่สามารถจะออกไปไหนไม่ได้จากห้องนั้นเขาต้อง พูดในลักษณะจะเอาชีวิตรอดเนี่ย ส่วนนั้นที่เดี๋ยวนะเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะ มีชี้ชัดมีชี้ชัด
อืม
แต่เรา ยังไม่ฟังทนนะเพราะว่าเรากำลังจะกู้ข้อมูลอยู่
อืม
อีกหลายภาพที่ถูกลบไปเนี่ยเรากำลังจะกู้ให้กลับมา
ครับ บังแจ็คครับบังแจ็คใช้วิธีการอะไรในการไปกู้ภาพต่างๆที่ถูกลบไปเรากู้เองหรือเรามีทีมงานของเราครับ
ต้องประสานทีมงานและต้องประสานสาขาใหญ่ของที่นี่ต้องประสานหลายหลายหน่วยก็ให้ เขาประสานมาเขาก็แหละ เอาซอฟต์แวร์มาให้ที่ซอฟต์แวร์ที่เราอ่ะจะใช้เฉพาะ เครื่องที่ถูกลบข้อมูลไปเนี่ย ไม่เกี่ยวว่าเขาถูกลบไปจาก iCloud ไม่เกี่ยวว่าถูกลบไปจากเครื่อง กี่ปีก็ว่าไปกู้กลับคืนมาได้หมดอ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้กู้กลับคืนมาได้ก็ประมาณ 40,000 กว่าภาพแต่เหลืออีกประมาณ 15,000
โอ้โห ถูกลบไป 40,000 กว่าภาพเลยเหรอครับ
เอาอย่างนี้เหมือนพยายามจะล้างเครื่องแต่ล้างไม่หมด
ล้างไม่หมด
ในวันที่เหตุเกิดนะ
อืม
เหตุเกิดเนี่ย พยายามจะล้างข้อมูลแต่ล้างไม่หมด เกือบ 2,000 กว่าภาพ
โอ้โหถูกลบไปถูก 2,000 กว่าภาพ
ครับ
คือหลังจากที่บังแจ็คได้รับโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย ได้เข้าไปดูข้อมูลต่างๆเนี่ยเชื่อมั่นเลยใช่ไหมครับว่า คุณแตงโมเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ใช่ครับ
มันมีหลักฐานอะไรมันมีภาพมันมีคลิปหรือมันมีคลิปเสียงอะไรที่โยงไปได้ว่า
ใช่ครับ มีทั้งคลิปและมีทั้งคลิปเสียงที่ทั้งรูปภาพที่เขาแอบถ่าย พยายามเขาว่าน่าจะเขารู้แล้วว่าครูต้องตายแน่แต่เขาก็จะถ่ายไว้ก่อน ถ่ายรูปสถานที่ต่างๆนานาที่แบบคนทั่วไปธรรมดาเขาไม่ถ่าย
อืม
อย่างเช่นเนี่ยตัวพี่เนี่ยไปเดินทางเดินเที่ยวเนี่ย พี่ไม่จำเป็นต้องถ่ายไอ้โบหนังเรือหรือว่าเครื่องเรือหรือว่าไอ้ข้างหน้าเรือมันเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องถ่ายคนนี้ไม่จำเป็นต้องถ่ายแอบถ่ายเพื่อนเพื่อนตัวเองไม่จำเป็น
ครับ อืม อืม
แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งที่เราสะเทือนใจว่าน้องแตงโมนั่งอยู่คนเดียวแล้วมีน้ำตาไหลแล้วมีขี้มูกไหลไปด้วย
ครับ ภาพนั้น อยู่ในมือของบังแจ็คณวันนี้ไหมครับ
ครับครับมีอยู่ครับอยู่
อันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม
ตอนนี้ก็อยู่
100%
<laughs> คุณแม่เขาบอกมาแล้วจะให้ยืนยันอีกยังไงครับ คนที่ออกมาพูดเนี่ยฟังทอนแบบนี้นะเอาเป็นว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยทำเรื่องคดีน้องแตงโมไม่เคยหาหลักฐานแม้แต่นิดเดียวมีแต่การสกัดทุกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวจะช่วยคดีน้องแตงโม
อืม
คือ เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น จะออกมาพูดว่าวิชาชีพ
อืม
เราไม่ได้ทำอะไรนะเราก็มีฐานะดีเราก็มีหน้าที่การงานของเราวิชาชีพในฐานะแบบไหนที่เขาพูดเนี่ย
อืม
เขาอยากพูดแบบนี้อยากให้สังคมเนี่ยไม่ต้องเชื่อถือในคำพูดของเราไม่ต้องเชื่อถือตรงนี้มากกว่าเขาจะอยากทำร้าย
อืม
การเชื่อถือของเรามากกว่า เดินทางไปครับเพราะว่ามันคดีเนี่ยที่เราถูกฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือเรามีที่ดินที่ไทยเราจำเป็นต้องไปเพราะว่าเคลียร์เรื่องคดีเราต้องจัดการ ก็ การไหนที่เราสู้คดีก็สู้คดีไปไหนที่เรามอบตัวแล้วติดคุกอะไรก็นอกแต่ว่าไปตามนั้นลูกผู้ชายก็ติดคุกเรื่องธรรมดา
สาบานไหมครับว่าบังแจ็คเตรียมที่จะเดินทางกลับประเทศไทยจริงๆ
กลับแน่นอนครับไม่จำเป็นต้องสาบานอ่ะ
อืม
มัน
คือ
ไม่จำเป็นต้องสาบานอ่ะ
ครับการกลับมาของบังแจ็คในครั้งนี้เนี่ยกลับมาเพื่อจะมาทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเรากลับมาแล้ว โดนรวบตัวที่สนามบินแล้วไปติดคุกเนี่ยเราก็ จะอยากมอบหลักฐานต่างๆนานาให้กับคนที่สามารถจะเดินหน้าต่อได้
ก็ตาม
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวผ้าก็ผมส่งไปให้คนที่น่าเชื่อถือในประเทศไทยแล้วเป็น ทางเจ้าหน้าที่รัฐด้วยครับ ผมก็ส่งไปให้เขาต้องเป็นเดือนแล้วนะ
อืม
สมมติเป็นภาพที่ไม่ใช่ของน้องแตงโมและไม่เป็นภาพที่ ผมสร้างขึ้นมาเองเนี่ยผมไม่กล้าส่งหรอก หาว่าเป็นล่าสร้างหลักฐานเท็จเดี๋ยวก็เพิ่มคดีตัวเองอีก
ครับ
ผมไม่ทำหรอก ผมก็ให้เขาตรวจแต่เรื่องผ้าเนี่ยผมก็ยืนยันมาแล้วว่ามีคุณส่งมาแต่ผมไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือว่าเรื่องปลอมเราไม่รู้
อืม
เราก็ให้เขาตรวจสอบดูก่อนเราก็ไม่ได้ยืนยันตรงนี้ว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมแต่เราก็ให้เขา ดูก่อน เป็นในฐานะเป็นมนุษย์เนี่ยเห็นใจกันเนี่ยในฐานะเป็นมนุษย์เนี่ยสงสารคนนี้คนนู่นกันเนี่ย สงสารกันนะในฐานะเป็นมนุษย์นะมากกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีตอบแทนเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปฟักให้คนนี้คนนู้นไม่จำเป็น ทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำด้วยบนแผ่นดินของเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น
อืม
เราเห็นใจคนที่ถูกกระทำมากกว่า คนที่ถูกหลอกมากกว่าจากทนายที่ไม่เข้าข้างผู้เสียหายเข้าข้างห้าคนบนเรือเข้าข้างตำรวจมากกว่า
อืม ครับ
หลักฐานของผมอาจจะปลอมตัดต่อไอ้หลักฐานที่โสเต้เอามาให้หลักฐานที่อัจฉริยะเอามาให้ไอ้หลักฐานที่ทางหมอพันทิพย์ยืนยันอะไรเนี่ยเขาหาว่าตัดต่อหมดด่าหมอพันทิพย์ด้วยซ้ำมันไม่ใช่ละไม่ใช่เรื่อง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่หน้าที่ของทนายต้องหักล้างทุกอย่าง หน้าที่ของทนายอ่ะก็ต้องรับหลักฐานต่างๆนานาไม่เกี่ยวว่าเป็นจริงหรือว่าปลอมเอาไปตรวจสอบ
ครับ
ไม่ใช่ว่าออกมาพูดก่อนว่าไอ้เป็นหลักฐานตัดต่ออย่างนี้เขาเรียกว่าทนายที่หิวแสง
อืม
ที่อยากได้กล้องเยอะๆมาถ่ายรูปเขาแค่นั้น ว่าผมไม่เข้าลึกๆนะแต่ว่าผมบอกสั้นๆว่ามันเรื่องที่กติกพูดว่าไม่มีการรับงานอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงนะ
อืม
หนึ่ง สองหลังจากที่เราได้ดูเราให้เปิดกล้องวิดีโอคอลกับคุณแม่ให้คุณแม่ดู หลังจากนั้นเราอ่ะบอกให้คุณแม่เนี่ยกดทนายเดชาเลย
อืม
คุณแม่ก็เป็นคนที่ตัดสินใจด้วยถูกต้องคุณแม่บอกว่า คุณแม่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าทนายเดชาไม่เข้าข้างคุณแม่ ไปกันคนละทางคุณแม่ก็ไม่อยาก เอาทนายคนนี้
ครับ
ก็คุณแม่ปลดทนายเดชาเมื่อกี้นี่เอง
ครับคือบังแจ็คเคยพูดกับคุณแม่แบบเปิดใจไหมว่า อะไรถึงทำให้คุณแม่ตัดสินใจเลือกทนายเดชาเป็นทนายความส่วนตัวและวันนี้เนี่ยอยู่ๆทำไมถึงปลดกลางอากาศ
ตำรวจแนะนำมาตำรวจแนะนำมา
ตำรวจแนะนำมาเหรอครับ
ตำรวจแนะนำมา
แล้วคุณแม่ได้บอกไหมครับว่าในระหว่างที่เป็น ทนายความกับลูกความกันเนี่ยคุณแม่มีความอึดอัดอั้นตันใจอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับคดีลูกสาว
ตลอดเวลาครับตลอดเวลาที่คุยกันมาเนี่ยกับคุณแม่เนี่ย ทุกวันที่คุยกันมาเนี่ยคุณแม่อึดอัดตลอดเพราะว่าไม่เคยรับเลยหลักฐานอะไรที่ไปเนี่ยไม่ค่อยรับเลย
อืม
อึดอัดตลอดแต่ว่ามันทำให้สังคมเนี่ยมองคุณแม่ในทางที่ไม่ดี
อืม
คิดว่าคุณแม่เห็นกับเงิน
ครับ
แต่ทนายอ่ะจริงๆอ่ะทนายอ่ะไม่ยอมทำอะไร ไม่เกี่ยวกับคุณแม่
อืม จนเป็นที่มาของการ
มันอยู่ที่ทนายทำอ
ครับจนเป็นที่มาของการปลดทนายเดชาวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ะไรนะครับ
จึงเป็นที่มาของการปลดทนายเดชาวันนี้ใช่ไหมครับ
มันสุดแล้วไง
อืม
ทางที่แบบทางที่เราไปกันไม่รอดเนี่ยมันก็ตันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปต่อกว่านี้อีกเดี๋ยวก็ตายกันหมด ผมก็อันดับแรกคุยกับคุณแม่แล้วอันดับที่สองผมก็ปรึกษาทางโสโสเต้และให้แต่แกเนี่ยคุณเข้ามาช่วย ให้แกเข้ามาช่วยให้คุณแม่หน่อย
อืม
ก็ประสานงานให้เรื่องทนายก็ประสานงานให้ว่าให้เข้ามาช่วยเรื่องคดีน้องแตงโมให้หน่อย
ครับนั่นหมายความว่า
เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่ถูกหลอกอีก
ครับนั่นหมายความว่าบังแจ็คก็มีโอกาสได้คุยกับสสเต้แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
สสเต้รับปากยังไงบ้างกับบังแจ็คครับ
ก็ขอเขาว่าให้ทางพี่เต้เนี่ยผมขอละกันเพราะว่าแกถอนตัวผมก็เลยบอกเขาว่า ผมขอละกันแล้วผมรับประกันว่าคุณแม่เนี่ย คราวนี้เอาจริงจัง
คือมันจะไม่เป็นการมวยล้มต้มคนดูอีกแล้วใช่ไหมครับ
ผมหวังว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืมบังแจ็ค
ผมเชื่อและผมมั่นใจว่าคุณแม่จะเดินหน้าต่อเขาไม่จะทำแบบนี้หรอก
เชื่อใช่ไหมบังแจ็ครู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้กระแสข่าวของบังแจ็คที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันจะไปในเชิงที่ ไม่มีความน่าเชื่อถือบางคนก็ ตั้งสมมติ สมญานามให้กับบังแจ็คว่าเป็นมิจฉาชีพบ้างล่ะเป็นคนหนีคดีความบ้างล่ะมีคดียาเป็นหางเบ้าไปเชื่อถือได้ยังไงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดเหล่านี้บังแจ็ค
เขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจอ่ะ เราก็เดินหน้าต่อเราก็สู้ต่อ
อืม
เพราะว่าคำพูดเหล่านี้เราจะเอามาใส่ใจเนี่ยมันจะทำให้เราเดินหน้าต่อไม่ได้
อืม
เราจะอยากเดินหน้าต่อคำพูดเหล่านี้เราต้องทิ้งข้างหลังไว้อย่าใส่ใจหมาเห่าไปก็ให้เขาเห่าไปแค่นั้น
อืม
เราไม่จำเป็นต้องยุ่งกับหมาที่เห่าอยู่
ครับบังแจ็คคิดว่าคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่เราเอา ชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยมาทุ่มกับคดีของคุณแตงโมบางทีอาจจะสูญเปล่าไปเลยบางทีอาจจะคนไม่เห็นคุณค่าในตัวของบังแจ็คซะด้วยซ้ำเนี่ย
กลัวตรงเนี้ยเราเกิดมาครั้งเดียวแล้วตายครั้งเดียวเนี่ยมันจะกลัวอะไรอ่ะ
อืม
เราเกิดมาเราก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อาจจะอีกปีสองปีต่อไปอาจจะไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่
อืม
ไม่จำเป็นต้องกลัว ภาพ ผมไม่สามารถจะเปิดภาพให้ได้แต่ว่าสิ่งที่เรารับมาเนี่ย มันก็คือในฐานะที่เขาตกในฐานะที่ กักขังหน่วงเหนี่ยว ว่าไม่สามารถจะออกไปไหนไม่ได้จากห้องนั้นเขาต้อง พูด พูดในลักษณะจะเอาชีวิตรอดเนี่ย ส่วนนั้นที่เดี๋ยวนะเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะแต่เราไม่สามารถจะเปิดภาพให้ดูนะ
ได้ครับ
ว่าเขาก็ถูกทำร้ายจิตใจเขาเป็นเพศแม่เองเป็นเพศพ่อแต่เต็งทำกับเขาแบบนั้นแต่เต็งนั่งเรียกร้องกับเขาบอกว่าโดนทำร้ายจิตใจ เขาโดนอะไรบ้างร่างกายโดนนะจิตใจโดนนะทำไมเขาถึงอยู่กับเต็งได้และคิดจะอยู่กับเต็งต่อไป แล้วหลังจากนี้
ตามนั้นนะ
คือคลิปเสียงนี้เป็นคลิปที่มีภาพด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
คือเป็นคลิปที่คุณแตงโมกำลังพูดบรรยายขอวิงวอนขอความเห็นใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ประมาณนั้น
คุณแตงโมพู
ว่าปล่อยกูไปเถอะ
ดกับใครครับ
พูดกับคนที่กำลังจะอยู่ในห้องกับเขาอยู่
คนที่อยู่ในห้องคือผู้ชาย3คนที่อยู่บนเรือหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับ3คนบนเรือนะ
เป็นอีกคนหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับ
เป็นคนที่อยู่ในข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับ
เอาเป็นว่า ก็เคย มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือผู้ชายคนนี้ที่คุณแตงโมพยายามที่จะร้องขอชีวิตก็คือเคยมีข่าวอยู่ในคดีนี้ถูกต้องไหมครับ
ผม
แล้วด้วยสาเหตุอะไรทำให้คุณแตงโมได้ ออกมาจากห้องนั้นได้ครับ
ก็เรายังไม่รู้ตรงนี้เราต้องกู้ข้อมูลกลับคืนมาก่อนนะ เดี๋ยวได้รายละเอียดเดี๋ยวก็บอกอีกทีนึงนะ